นิทานเสริมสร้างความมีน้ำใจจากกระเป๋าสาน เรื่อง ยุกยิกจอมแบ่งปัน แนะนำตัวละคร ยุกยิก แม่ของยุกยิก และเพื่อนเพื่อนของยุกยิก เจ้าช้างน้อย ซูซู เจ้ากระต่ายน้อย โตโต้ เจ้าแกะน้อย ฟูฟู เจ้าวัวน้อย โมโม่ เจ้าหมูน้อย อุ๋งอุ๋ง และเจ้ายีราฟน้อย ยียี่ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่แสนสงบสุข มีครอบครัวกอไก่อาศัยอยู่ มีลูกเจี๊ยบน้อย ชื่อว่า ยุกยิก ยุกยิกอาศัยอยู่กับคุณแม่ ที่บ้านของยุกยิกเปิดร้านขายขนม มีทั้งคุกกี้ ลูกอม สายไหม วันนี้อากาศแจ่มใส คุณแม่ของยุกยิกอบขนมคุกกี้หอมกรุ่นไว้เยอะแยะเลย ยุกยิกถามคุณแม่ว่า คุณแม่ครับ คุณแม่ครับ ยุกยิกขอแบ่งคุกกี้ไปฝากเพื่อนๆได้ไหมครับ ได้สิจ๊ะ เดี๋ยวแม่เตรียมใส่ถุงให้นะ คุณแม่ตอบยุกยิก แล้วยุกยิกก็เตรียมตัวจะออกไปเล่นกับเพื่อนๆ ยุกยิกก็เดินออกจากบ้าน แต่ทันใดนั้น ยุกยิกก็หันไปเห็นเจ้าช้างน้อยซูซูกำลังยืนมองขนมในร้าน ยุกยิกจึงถามเจ้าช้างน้อยซูซูว่า ซูซู กินคุกกี้ไหม เราแบ่งให้นะ เจ้าช้างน้อยซูซูรีบตอบยุกยิกทันที ขอบคุณนะยุกยิก เธอเป็นคนมีน้ำใจมากๆเลย ไม่เป็นไรเลยซูซู ยุกยิกตอบ เมื่อมาถึงสนามเด็กเล่น ยุกยิกแบ่งขนมให้เพื่อนๆ แต่เมื่อนำคุกกี้ให้กับเจ้าวัวน้อยโมโม ยุกยิกกลับต้องแปลกใจ โมโมพูดว่า ไม่ล่ะ เราไม่ชอบกินคุกกี้ เจ้าวัวน้อยโมโมตอบปฏิเสธออกไปทันที ยุกยิกหยุดชะงักด้วยความตกใจ แล้วรีบตอบเจ้าโมโมไปว่า ไม่เป็นไรนะโมโม ถ้ายุกยิกมีขนมที่โมโมชอบ ยุกยิกจะแบ่งให้โมโมนะ และแล้วยุกยิกก็เข้าใจว่าไม่ใช่ทุกคนที่อยากได้ของที่เราให้ บางคนก็มีเหตุผลของตนเอง ในขณะที่ทุกคนกำลังนั่งกินคุกกี้กันอย่างเอร็ดอร่อยและมีความสุข ทันใดนั้นก็มีเสียงร้องออกมาจากข้างๆ ฮือ ฮือ แง่ แง่ เอาตุ๊กตาของอุ๋งอุ๋งคืนมานะ หมูน้อยอุ๋งอุ๋งร้อง ก็โตโต้จะเล่นน่ะ กระต่ายน้อยโตโต้กล่าว แต่ว่าตุ๊กตามันเป็นของอุ๋งอุ๋งนะ ยุกยิกรีบเดินไปดูก็พบว่าอุ๋งอุ๋งหมูน้อยกำลังร้องไห้อยู่ ยุกยิกจึงถามว่า เกิดอะไรขึ้นหรออุ๋งอุ๋ง อุ๋งอุ๋งตอบว่า โตโต้แย่งตุ๊กตาของเราไปอ่ะ ฮือ ฮือ อุ๋งอุ๋งตอบพร้อมกับร้องไห้เสียงดัง โตโต้รีบตอบกลับทันที ไม่จริงนะ อุ๋งอุ๋งแย่งของเราเล่นก่อน ยุกยิกรีบเข้ามาห้าม พร้อมกับพูดว่า ใจเย็นๆนะ อย่าแย่งกันเล่นเลย เรามาแบ่งกันเล่นดีกว่า จะได้เล่นตุ๊กตาด้วยกันทุกคนไง ทำยังไงล่ะ อุ๋งอุ๋งและโตโต้ถามพร้อมกัน ทันใดนั้น ยุกยิกจูงมือเพื่อนๆทั้งสองมานั่งและพูดว่า เราก็มาเล่นด้วยกันไง นี่ของเล่นของยุกยิก แบ่งให้โตโต้เล่นนะ ส่วนตุ๊กตาของโตโต้แบ่งให้อุ๋งอุ๋งเล่นนะ ทั้งสองจึงถามยุกยิกพร้อมกันว่า แล้วยุกยิกจะเล่นอะไรล่ะ นี่ไง ยุกยิกก็มาเล่นกับพวกเราทุกคนไง เล่นด้วยกันหลายๆคนสนุกดีออก ฟูฟูแกะน้อย พูดกับยุกยิก และแบ่งของเล่นให้ยุกยิก และเพื่อนๆก็ต่างนำของเล่นของตนเอง เอามาแบ่งให้ยุกยิกได้เล่นด้วยกัน จากนั้นยุกยิกและเพื่อนๆก็นั่งเล่นกันอย่างมีความสุข เต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ พอตกตอนเย็น ยุกยิกก็เดินกลับบ้าน ในระหว่างทางก็ได้พบกับเจ้ายีราฟน้อยยียี่ที่กำลังเดินกลับบ้าน ยุกยิกจึงแบ่งคุกกี้ที่เหลือให้ยียี่นำกลับไปทานที่บ้าน ยียี่ ยียี่ เรามีคุกกี้แบ่งให้ยียี่นะ ยุกยิกพูด ยียี่กล่าว ขอบใจนะยุกยิก เธอเป็นคนมีน้ำใจมากๆเลย จากนั้นยุกยิกก็เดินยิ้มแก้มปีกลับบ้าน ด้วยความยิ้มแย้ม พอมาถึงบ้าน ยุกยิกก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้คุณแม่ฟัง คุณแม่ยิ้ม และพูดกับยุกยิกว่า เพราะว่ายุกยิกแบ่งคุกกี้และของเล่นให้กับเพื่อนๆ เพื่อนๆจึงแบ่งของเล่นให้กับยุกยิกไงจ๊ะ นี่คือความสุขที่ได้จากการแบ่งปันไงจ๊ะยุกยิก การแบ่งปันคืออะไรครับแม่ ยุกยิกถามด้วยความสงสัย คุณแม่ยิ้มแล้วตอบยุกยิกว่า การแบ่งปันคือการแบ่งสิ่งของ ความสุขให้กับผู้อื่น โดยที่เราไม่เดือดร้อนไงจ๊ะ แม่ตอบยุกยิก อ๋อ ยุกยิกเข้าใจแล้วครับคุณแม่ วันนี้ยุกยิกมีความสุขจังเลยครับ ยุกยิกพูด พร้อมกอดคุณแม่อย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การแบ่งปัน ทั้งการเป็นผู้รับและการเป็นผู้ให้ สอนให้เด็กๆมีน้ำใจ และรู้จักปรับตัว อยู่ร่วมกันกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข